โคตรยากไอ้เหี้ยโคตรยาก
ว่ามันตายตั้งแต่กูแล้วไอ้สัส
เอาแซนด์วิชมาครบแล้วใช่ไหม
40,000
ห้าคน
เออแซนด์วิชแซนด์วิชมาไอ้เหี้ยแล้วกูคนสุดท้ายไอ้สัตว์
จัดมา <laughs> กลัวคนแรกเริ่มละ
ไอ้สัตว์กูคนสาม
เฮ้ยกูทำสติเลยเนี่ย อ๋อ ไอ้เชี่ยกูหาตัวอักษรไม่เจออ๋อ
โอเค
อย่านะอย่ามาจด
สัตว์ <coughs> กูได้แล้วกูได้แล้ว
กูก็ได้ละ
Hold up. Wait a minute.
ไอ้เหี้ย what the fuck
อะไรช่างแต่งกูต่อยกับเชคกี้โอนิวเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วกูจะวาดยังไงเนี่ยโอ้ยอันนี้ง่ายอยู่
ไอ้ยกูทำยังไง
เดี๋ยว
อ่า
ไอ้เหี้ยโจทย์เหี้ยอะไรเนี่ย
เออเออเออ
สัตว์สัตว์สัตว์แล้วให้กูทำยังไง ไอ้เหี้ย อย่างงี้ เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
อืม
ต้องการอะไรเนี่ยอะเจ้าของโจทย์มันต้องการอะไร
ใครเป็นคนตั้งโจทย์ดีวะไอ้สัตว์กูจะไปต่อยหน้ามัน
<laughs>
กูเสร็จแล้วกูว่าเสร็จแล้ว
กูยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครไม่รู้โจทย์ส้นตีนเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วโจทย์กูแม่งเหี้ยอะไรเนี่ยแล้ววาดโคตรยากไอ้สัส
ใครจะไปเดาของมึงได้เนี่ยไอ้เหี้ยโจทย์แบบเนี้ยไอ้สัตว์
มันวาดยังไงวะไอ้สัส มึงให้กูวาดยังไง อย่างงี้เห
กูเสร็จ
กูไม่
รอวะ
แล้วกูวาดแค่นี้แหละถึงแม้ว่าความจริงโจทย์มันจะมีมากกว่านี้
คุณภาพ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้อะไรนะโจทย์กูแม่งคุณภาพไว้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
กูวาดเสร็จแล้ว
โจทย์กูโคตรคุณภาพเลยวะ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ยังคนอ่ะ
ไอ้ใครเนี่ยเร็วดีช้าจังเลย
ไม่ใช่ว่ะ
มึงมาเจอกูไหมไอ้เหี้ยไม่คุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มึงเจออะไรวะเพื่อน
ใครไม่รู้มาต่อยกับช่างแต่งหน้าเนี่ยไอ้สัตว์
ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย โอเค
มีปุ่มยอมแพ้ไหมไอ้เหี้ยกูจะกด
นี่กูเห็นแบบเนี้ยกูว่าเสร็จแล้ว
กูว่าเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ย
เป็นคุณยายเคี้ยวหมากไอ้สัส
กูตั้งใจสุดๆแล้วนะเว้ย
เหี้ยเนี่ย
กูตั้งใจสุดๆแล้ว
เฮ้ยสามคนอะไรเร็วๆดี
ครับ
อะไรมึงรีบเหรอใครวาดมาเผามันกูวาดอยู่เนี่ย
สองคน
เลยเร็วดี
กูว่าแล้วไอ้โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
เนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
เหี้ยเลยเนี่ยมึงทำอะไร โอ้ยแล้วให้กูว่ายังไง
กูวาดไอ้พาคินมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เงียบเงียบสัตว์ตั้งใจดิมึง
ตั้งใจไง
ไม่กูหัวเราะกูเริ่มเจ็บคอกูเริ่มเงียบไป
กูปวดหัวไอ้เหี้ยไอ้รูปส้นมือส้นตีนอะไรเนี่ย
ไอ้แม่งที่กูวาดแม่น้ำเนรัญชลาไอ้สัตว์
อ่ะกูว่าเสร็จแล้ว
อีกคนนึงอ่ะไอคิวเหรอ
กูเสร็จแล้ว
ไอ้
เหี้ย what the fuck
What the fuck
ไอ้กูพิมพ์อะไรวะ
ให้กูพิมพ์อะไรอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย โอ
เสร็จแล้วเส้ร็จแล้วเสร็จแล้ว
ย มันเองของพวกคน
อ๋อไอ้กูไอ้ที่กูอ่านเป็นคำเขาไม่ได้เอาเลยครับเนี่ย
ไอ้ เอ้ย เลไม่เห็นมีเลเลย ไอ้เหี้ยเจ้า
ไอ้เคียง
เป็นอีกไรอยู่ให้น้ำมา
ไอ้นั่นกูว่า ไอ้คิวเหรอ
อะไรวะเนี่ยแล้วคือกูไอ้สัตว์
อ๋อเจ้าของเพลงชื่อแพนกวินไม่ชื่อแพนกวินด้วยเจ้าของเพลงอะชื่อเรื่องชื่อว่าแพนกวิน
เออ
กูก็นึกว่าเจ้าทะเลสัตว์
มันก็ไอ้สัตว์ ไอ้คือมีชีวิตมาก่อนไอ้เหี้ย แวมไพร์ส้นสองในครัว
พ่อไอ้กูว่ายังไง
เวจิต้าเหี้ย เหี้ย แล้วกูว่ายังไงแล้วกูว่ากูนึกเหี้ยอะไรนั่งร้องไห้อยู่แม่น้ำ จากแต่งหน้าตากับแจ็คกี้โอนิว โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ดูกูว่าอะไร
หายใจไม่ทัน
กูว่าเหี้ย ทำไม
กู
อย่าจะมา
จะตายแล้วกู
เสีย กูก่อนเลยเหี้ยไอ้สัสเลยกูว่ายังไงอ่ะ กู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก่อนได้บนข่าวได้หน้าดาวไอ้สัตว์
โอ้ย
เอาไปก่อน ไอ้เหี้ย what the fuck
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดรอแป๊บนึง
What the fuck ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหายใจไม่ทัน ไอ้เหี้ยกลัวเกมดีมาฆ่าคนได้
รอก่อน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  โอ้ย
เกมฆ่าไอ้เหี้ยเกมฆ่าคนไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
พักสัก5 นาทีก่อนแป๊บนึง เออ กูไม่ไหวแล้ว
เหี้ยแหละ
5 minutes later.
มึงได้ของกูไปได้ไอ้เหี้ย
เก่งไม่กลัวกลัวจะกิโอนิวไอ้สัส
คิดไม่ออกอ่ะ
เหี้ยจะคิวนิว
โห
คิดไม่ออก
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย what the fuck เอ้ย ไอ้เหี้ยใครใครใครถ้ากูอยากให้กูรู้นะเนี่ยใครเป็นคนตั้งโจทย์ไอ้เชี่ย
กูก็อยากรู้เหมือนกันใครเป็นคนตั้งโจทย์อันนี้
นี่กูตั้งใจสุดๆแล้วเนี่ย
อ้าวกูเสร็จแล้วของกูมีแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
อ่ะ
ใครได้ของกูไปนะบึง
เหี้ยเออ
ของกูเสร็จละของกูไม่ง่ายใครไม่รู้ใครมันตั้งโจทย์มาโคตรใจดีเลยเฮีย เอ้ยเร็วนี้เวลาแม่งเดินโคตรช้า
เสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
เหลือใครเนี่ย
กู
ไอ้เต้มได้โจทย์เฮียอะไรเนี่ย
อ้าวกูลืมกดเสร็จสิ้นกูลืมกดเสร็จสิ้นกูลืมกดเสร็จสิ้น
เอ้ยกูอันนี้นะเว้ยกูบอกชักกี้โอนิวแบ็กดังนะเว้ย <laughs> โจทย์กู
ใครตั้งโจทย์อะไรเนี่ย
อ๋อ
ไอ้สัสใครมันจังไรได้ขนาดนี้
โจทย์ที่นี่วาดโคตรยากไอสัตว์บ้านพ่อมึงจอนะ
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว กูเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูรู้ละ
ไอ้ว่าเหี้ยโคตรจังไรเลยสัตว์
เอานะหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
สองของกูก่อน
ดูเพื่อนในพรทับ
พ่อมึงสิ
อ๋อ
เหี้ย
ข้อนี้อันนี้กู ของกู
เหี้ยอะไรกันเนี่ย พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
เล่นเกมวาดรูปไปใช้เน็ตดูเปล่า
ฮะ
โอ้ อ่ะถัดไปอัลบั้ม 400นั่งว่ากับคนอีสานไอ้เหี้ยกูได้โจทย์ของไอ้คนนี้แหละแล้วคือกูได้
แล้วดูแล้วดูกัน เหล่งใต้นะเว้ย
ได้สิ
ว้าวเอ้ยเอ้ย
กูก็เลยวาด
ได้อยู่ เล่น
อะไรกันครับเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย what the fuck
เอ้ยอันนี้กูวาดอันนี้กูวาด
พ่อมึงสิ พ่อมึงสิ
เออไอ้เหี้ย what the fuck เน็ตออก แล้วมึงรู้ว่ากูได้เหี้ยอะไรกูได้ภาพนี้
เข้าไปเล่นด้วยไม่ได้วะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวแน่ เริ่มมันเลย
มา เกมเลย
เลือกตาอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ยภาษาไทย
โจทย์กูเสร็จละไม่ต้องคิดเยอะเลยไม่ต้องคิดเยอะเลย ง่ายง่ายโจทย์กูนี่อย่างง่าย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูอยากจะว่าคนที่โจทย์ในตอนเนี้ย
กว่าจะเก็ตไอ้สัตว์
ใครมันวาด
พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย คือนิสัยผู้ดีเขาไม่ทำกันอะโจส้นตีนเนี่ย
โอ้โหมันไม่ใช่สัปดาห์ผู้ดีที่เขาจะทำกันนะโจทย์เนี้ย
โธ่แม่งเอ้ย ให้กูตอบว่าไงอะมึงให้กูตอบกูเขียนลงไปได้ไหม
ใครแม่งถ่ายส้นตีนชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยคือมึงแบบให้โจทย์กูมาอย่างนี้คือแบบวันหลังไม่ต้องให้ ไอ้เหี้ย
มากูว่าเสร็จละโอ้โหเก่งไม่กลัวกลัวช้า
หนึ่ง
มา
ใกล้เสร็จแล้ว
เออ
เลย
สอง
มาแล้ว
สาม
มา เพื่อนมันเอาเนาะ โอ้โหไอ้พวก
พ่อมึงเถอะ พ่อมึงสิ พ่อมึงสิ
ไอ้เหี้ย
สวยเฉย
ไอ้เหี้ย
ข้าวโพด ไอ้
แต่
ไอ้
เนม
คุณยายกินน้ำเย็นยายไหลย้อยอ่ะฮะ
แล้วเดี๋ยวมึงดูนะที่กูดูแล้วมันคือที่อะไรก็ไม่รู้เว้ยกูนึกว่ายายเด็กหนักที่อะไร
ยายเก็บผัก เออ เหี้ยเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อาจารย์คืนนี้สวยดีว่ะ
โอ้ยเหี้ยลูกไม่ตอบ
ไอ้บ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
มะนาวโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบ โอ้โหไอ้เหี้ย วาดไม่โดนด้วยกูไอ้สัตว์
กูนี่
นี่ไงไอ้เหี้ยกูว่าอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ใครวะ ลีออนตาย
ไม่ใช่ความผิดกู
ลีออนตาย
แล้ว
เออแล้วกูโดนไอ้นี่เว้ย
มึงดูกูไอ้สัตว์แล้วคือกูได้เป็นคนตอบคำถาม ไอ้เหี้ย
กูเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยเด็กเหี้ย
อ๋อมึงเป็นไอ้เหี้ย วาดรูปคุณภาพของมึงอ่ะ
เพตตี้
โอ้ยเหี้ยใครได้ปะไอคิว
เฮ้ยดูก่อน ดูมาถึงท้ายคลิปแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง kenty9s ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผม อย่าทำให้ผมเสียใจ